สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับ ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ TOYOTA HI-LUX REVO ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2017 ครับ รุ่น 4 ประตู Prerunner นะครับผม ตัวยกสูงโรงงานครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับผม คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนะครับ มือเดียวออกห้างครับผม มาพร้อมกับไฟหน้า Daylight นะครับ ไฟหน้าโปรเทคเตอร์ครับผม กระจังหน้าโครเมียมเงางามเลยครับคันนี้หล่อเหลาดุดันเลยครับ สภาพสีนะครับเรียบร้อยครับผมไม่มีริ้วรอยเลยครับ สีเงาฉ่ำๆทุกชิ้นเลยครับผม รถบ้านแท้เลยนะครับ มือเดียวออกห้างครับผม ตัวนี้นะครับรุ่น E ครับผม สีนี่เงาฉ่ำบาดใจจริงๆครับ เงาฉ่ำๆทุกชิ้นเลยครับผม มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้ง4เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้าใหม่มากครับ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับผม มาพร้อมกับระบบถุงลมนิรภัยนะครับผม3ใบครับผม มีพวงมาลัย multifunction ครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับบลูทูธครับผม เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้หมดเลยนะครับ จบในเครื่องเดียวเลยครับผม และที่สำคัญนะครับ ใหม่มากครับผม รถบ้านเดิมๆเลยครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้า บอกได้คำเดียวครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม สภาพน้องๆป้ายแดงเลยครับคันนี้หายากมากครับผม สวยจริงครับคุณลูกค้า บรรยายก็เจ็บคอเลยครับคันนี้ สวยงามมากเลยครับ ออปชั่นนี้จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ ล้นๆเลยครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผม ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม ชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องกันเลยนะครับ โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เงียบมากใหม่มากครับ ไม่เยิ้มไม่ซึมครับผม แห้งๆเดิมๆเลยครับคันนี้ ที่สำคัญนะครับผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนเลยครับ หัวน็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับเลยครับผม เม็ดอาร์คแผ่นเพจนะครับผมอยู่ครบทุกจุดเลยครับ เดิมๆ standard โรงงานเลยครับ ครับผมคันนี้นะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่นะครับ ผมรับประกันเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม ขับแล้วไม่ถูกใจตรงไหนนะครับผมยินดีแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับผมสวัสดีครับผม